สำคัญมาก อย่าลืมทำบุญให้เทวดาที่บ้าน โชคจะพุ่งเข้าหา เทวดาจะดูแล ให้พร ยิ่งทำยิ่งรวย ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ ทำไมต้องทำบุญให้เทวดาที่บ้าน เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ทำไมต้องทำบุญ เพราะบุญเป็นพลังงานที่มีพลังดึงดูดความเจริญมาสู่ชีวิต เป็นต้นเหตุแห่งความสุข ความสำเร็จในชีวิต ถ้าบุญน้อย อุปสรรคในชีวิตก็มาก ถ้าบุญมาก อุปสรรคในชีวิตก็น้อย ถ้าบุญอ่อนกำลังลง หรือบุญหมด บาปที่เคยทำไว้ ก็จะได้โอกาส ส่งผลทำให้ชีวิตมีอุปสรรคต่างๆนานา เช่น เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีความสุข หมดอำนาจวาสนา ชื่อเสียง และเกียรติยศ แม้คนที่รักกันก็หมดรัก แม้ทรัพย์ที่มีอยู่น้อยนิด ก็ยังรักษาไม่ได้ ฉะนั้นการจะมีทรัพย์สมบัติทุกอย่าง และความสมบูรณ์พร้อมในชีวิต ก็ต้องมีบุญที่มากเพียงพอ เพราะบุญคือเบื้องหลังความสุข ความสำเร็จในชีวิตทุกระดับอย่างแท้จริง การทำบุญบ้านกลายเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมานาน เมื่อคนรุ่นนั้นเห็นคนรุ่นก่อนทำ เขาจึงทำ เพราะเห็นว่าดี ทำแล้วไม่มีใครเดือดร้อน ทำแล้วสบายใจและมีความสุข เขาจึงทำตาม ทำต่อมาจากรุ่นสู่รุ่น กระทั่งกลายเป็นค่านิยมที่แทบทุกบ้านต้องจัดการทำบุญ สักครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ผู้อาศัยในบ้านหลังนั้น อย่างไรก็ดีการทำบุญบ้านนั้น มีกิจกรรมที่นิยมทำกันหลายอย่าง เช่น การตักบาตร การทำสังฆทาน การไหว้พระ การให้ทาน หรือการกรวดน้ำ จุดประสงค์หลักๆของการทำบุญบ้านของทุกครอบครัวก็คือการเพิ่มความเป็นสิริมงคล และความร่มเย็นให้แก่ทุกคนในครัวเรือน หรือทุกคนที่ร่วมอาศัยภายในบ้าน ให้อยู่เย็นเป็นสุข ทั้งกายและใจ อีกทั้งการทำบุญบ้านยังถือเป็นความเชื่ออย่างหนึ่ง ทางพุทธศาสนา เป็นการบูชาบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นที่เคารพนับถือของคนในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นพระภูมิเจ้าที่ เจ้าบ้านเจ้าเรือน เจ้าที่เจ้าทาง ผีสางนางไม้ หรือเทวดาต่างๆ ตามแต่ที่คนจะเรียกกัน ทำไมต้องทำบุญให้เทวดาที่บ้าน เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เรื่องราวมีอยู่ว่า วันนั้นได้ไปบ้านโยมผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นประธานทอดกฐินที่วัดธมโดน วัดที่ประเทศเขมร ซึ่งเป็นกฐินตกค้าง เจ้าของบ้านหลังนี้รับเป็นเจ้าภาพ หลวงพ่อซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์วัดนี้ต้องเดินทางไปรับเจ้าภาพ เพื่อเดินทางไปประเทศเขมรด้วยกัน วันนั้นต้องออกจากวัดตั้งแต่เช้า เพื่อไปฉันเช้าที่บ้านโยมเจ้าภาพ เมื่อรถแท็กซี่แล่นถึงหมู่บ้านจัดสรร ได้สังเกตเห็นสิ่งต่างๆดังนี้ หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านคนรวย บ้านแต่ละหลังอยู่ห่างกันบนเนื้อที่หนึ่งไร่ สงบร่มรื่น มีระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนา มีต้นไม้ร่มครึ้มอยู่ทั่วไป เมื่อถึงบ้านเจ้าภาพ เจ้าของบ้านก็นิมนต์ให้ไปไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาในห้องพระก่อน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้าน เสร็จแล้วจึงลงมาฉันเช้าที่ห้องด้านล่าง ฉันเช้าเสร็จจึงออกเดินทางสำรวจดูรอบๆบริเวณบ้าน บนเนื้อที่ขนาดสองไร่ ซึ่งมีต้นไม้ขนาดเล็กและปานกลางอยู่ทั่วไป สังเกตเห็นว่าต้นไม้แต่ละต้น ไม่ว่าจะเป็นต้นน้อย ต้นใหญ่ มีรุกขเทวดาอาศัยอยู่เต็มไปหมด ไม่มีว่างเหลืออยู่เลย ก็เลยสวดมนต์ให้พวกเขาฟังหนึ่งพระสูตร พร้อมกับแปลให้เขาฟังด้วย สักพักได้ยินเสียงของเทวดาที่เป็นเจ้าที่ องค์หนึ่งกล่าวว่า ท่านครับ ช่วยบอกเจ้าของบ้าน ให้นิมนต์พระมาทำบุญที่บ้านด้วยครับ หลวงพ่อ ทำไมล่ะ เจ้าของบ้านเขาก็เป็นคนดีอยู่ออก เขาไม่เคยทำบุญบ้านเลยหรือ ลุกขเทวดา ทำครับ แต่เจ้าของบ้านเขามักจะไปทำบุญนอกบ้าน ไม่ค่อยได้ทำบุญภายในบ้านเลย พวกผมซึ่งเป็นเทวดาเจ้าที่ จึงไม่ค่อยได้รับบุญกุศลสักเท่าไหร่ พวกผมอยากให้เจ้าของบ้านนิมนต์พระมาทำบุญที่บ้านบ้าง เพราะที่หมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีพระมาบิณฑบาต ถึงผมอยากจะฟังพระสวดมนต์ อยากฟังพระสวด ธรรมจักรกับปวัตตนสูตร บ้าง หลวงพ่อ แล้วจะให้อาตมาบอกเขาอย่างไรล่ะ บอกตรงๆคงไม่เหมาะ ลุกขเทวดา ท่านก็ใช้กุศโลบายสิครับ หรือจะเขียนลงในไตรรัตน์ก็ได้ เมื่อเจ้าของบ้านได้อ่าน เขาคงจะเข้าใจ หลวงพ่อ เอาจะลองดู ถ้าไม่ได้ผล อย่าว่ากันนะ เวลา แปดนาฬิกา เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็เตรียมตัวขึ้นรถออกเดินทาง ก่อนที่เจ้าของบ้านจะขึ้นรถนั้น ได้หันไปทางต้นไม้ แล้วกล่าวด้วยเสียงแจ้วๆน่ารักว่า เทวดา ดิฉันจะไปทำบุญทอดกฐิน ที่ประเทศเขมร อนุโมทนาบุญด้วยนะ แล้วก็ช่วยดูแลบ้านให้ด้วย แล้วจะนำบุญกลับมาฝาก หลวงพ่อซึ่งนั่งอยู่คู่กับคนขับ ได้ยินดังนั้น ก็อดที่จะยิ้มในความน่ารัก และมีน้ำใจของเจ้าของบ้านไม่ได้ เมื่อรถแล่นออกมาได้สักพัก จึงได้ค่อยๆแอบถามเพื่อตรวจสอบข้อมูลต่างๆ จากเจ้าของบ้านว่าจะตรงกับที่เทวดาให้มาหรือไม่ เจ้าของบ้านให้ข้อมูลมาดังนี้ ที่บ้านหลังนี้ไม่เคยมีพระเข้ามาสิบกว่าปีแล้ว พระองค์สุดท้ายที่เข้ามาที่บ้านหลังนี้ก็คือ หลวงพ่อจรัญ จังหวัดสิงห์บุรี เพราะเจ้าของบ้านจะออกไปทำบุญแต่ข้างนอก หลวงพ่อเป็นพระรูปแรกในรอบสิบปีที่เข้ามา บริเวณรอบๆหมู่บ้านนี้ไม่มีวัดอยู่แม้แต่แห่งเดียว เพราะเป็นหมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่ ดังนั้นจึงไม่มีพระมาบิณฑบาตถึงหมู่บ้าน หมู่บ้านแห่งนี้ถึงเป็นหมู่บ้านคนรวย แต่เจ้าของหมู่บ้านไม่เคยทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่หมู่บ้านเลย เพราะต่างคนต่างอยู่ตัวใครตัวมัน หลังจากกลับจากประเทศเขมรแล้ว วันต่อมาได้มีโอกาสไปที่หมู่บ้านแห่งนี้อีก เทวดาเจ้าที่ก็มาให้ข้อมูลอีกว่า หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านคนรวย ในมุมมองทางโลกนั้น ถ้ามนุษย์คนไหนได้อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ถือว่าเป็นคนไฮโซหนึ่ง ถือว่าเป็นคนมีบุญ เป็นคนมีระดับ แต่ในมุมมองทางธรรมนั้น เทวดาองค์ไหนอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ถือว่าเป็นเทวดาโลโซสอง ถือว่ามีบุญน้อย เป็นเทวดาชั้นต่ำ เพราะไม่ค่อยมีโอกาสอนุโมทนาบุญ ไม่ค่อยได้ฟังเทศน์ ฟังธรรม เหมือนเทวดาที่อาศัยอยู่ในวัด เทวดาที่อาศัยอยู่ในวัดนั้น ไม่ว่าจะเป็นลุกขเทวดา เทวดาที่อยู่ตามต้นไม้ หรือภูมิเทวดา เทวดาเจ้าที่ โดยมากได้ฟังพระสวดเช้า เย็น ทุกวัน ได้อนุโมทนาบุญกับคนมาทำบุญบ่อยๆ ได้ฟังพระเทศน์เป็นประจำ ดังนั้นผมจึงขอฝากบอกข่าวนี้ไปถึงเจ้าของบ้าน ผ่านพระคุณเจ้า ให้ช่วยบอกเจ้าของบ้านด้วย ให้นิมนต์พระมาเจริญพระพุทธมนต์ให้เทวดาอย่างพวกผมได้ฟังบ้าง ถ้ามีการแสดงธรรมด้วยก็จะดีมาก และให้พระสวดมนต์ให้ยาวๆ มากๆหน่อย อย่างน้อยปีละครั้งก็ยังดี ในการทำบุญนั้นให้เจ้าของบ้านจุดธูปบอกทั้งภายในบ้านและนอกบ้าน เชิญเทวดาที่อยู่ภายในบ้านและภายในหมู่บ้าน รวมทั้งพวกสัมภเวสี สาม ที่อดอดอยากอยากให้มารับส่วนกุศล และทานอาหารด้วยกันทั่วหน้า ถ้าเจ้าของบ้านทำอย่างนี้ ก็จะเป็นการเพิ่มพลังบุญ กุศลให้แก่เทวดา เมื่อเทวดามีบุญมาก ก็จะรักษา หรือช่วยให้คนที่อยู่ในบ้าน หรือหมู่บ้านแห่งนี้อยู่กันอย่างสงบสุข ในการทำบุญภายในบ้านนั้น เทวดาทุกองค์ที่อาศัยอยู่ในที่นี้สามารถเข้ามาร่วมพิธีและอนุโมทนาได้ทั้งหมด แต่ถ้าเจ้าของบ้านไปทำบุญในวัด เทวดาที่มีบุญน้อย บุญน้อยศักน้อย บางองค์ไม่สามารถไปร่วมพิธีได้ ได้แต่อนุโมทนาบุญที่เจ้าของบ้านนำมาฝาก ถ้าเข้าใจไม่ชัด ผมจะขอยกอุปมาอุปไมยให้ฟัง ถ้าเราทำบุญที่บ้าน ญาติพี่น้องของเราจะสามารถเข้าร่วมพิธีได้หมดทุกคน แต่ถ้าไปทำบุญในวัด ทุกคนจะไปร่วมพิธีทั้งหมดไม่ได้ เพราะจะต้องมีบางคนอยู่เฝ้าบ้าน ดังนั้นการนิมนต์พระมาทำบุญที่บ้าน จึงเป็นผลดีต่อเทวดาอย่างพวกผมมากกว่าทำบุญที่วัด แม้เจ้าของบ้านจะลำบากหรือเหน็ดเหนื่อยอีกนิดหนึ่งก็ตาม ข้อควรปฏิบัติ หนึ่ง ควรทำบุญบ้านปีละครั้ง โดยนิมนต์พระให้ไปบ้าน อาจจะเป็นการถวายสังฆทานเฉยๆก็ได้ เพื่อเป็นการเพิ่มบุญให้แก่เทวดาที่เป็นพระภูมิเจ้าที่ และเป็นมงคลแก่ที่ดินของเราเองด้วย สอง ควรทำบุญหมู่บ้าน ชุมชน ซอย หรือคอนโด ที่เราอยู่ปีละครั้ง เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศล ให้แด่ปู่ย่าตายาย ผู้ก่อตั้งหมู่บ้าน เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที และมีอานิสงส์ทำให้คนในหมู่บ้านสามัคคีกัน วิญญาณ พระภูมิเจ้าที่ที่รักษาหมู่บ้านก็จะมีพลังป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้มากขึ้น หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดี นำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ